สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้เบิดชัยก็ นั่นแหละครับเนาะไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรอีกแล้ว <laughs> วันนี้ก็ มาถ่ายคลิปนี้ให้ดูนะครับเนาะตู้นี้บ้างแล้วกันนะครับ ตู้นี้อันนี้เป็นบอนสีซุนกวนนะครับ คือเขาจะป้ายเขียวนะครับดูครับ เขียวอ่อนแล้วเขียวเข้มนะครับแต่ใบแก่ๆนี่มีกัดสีแล้วก็ ป้ายเขียวเข้มขาวนะครับโอ้ดู มีลูกมีหลานเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวซุนกวนนี่จะมีเปิดแบ่งหน่ออยู่นะครับนะ ก็ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นบอนสีเก่าหายากนะครับ นี่บอนสีของเบิดชัยก็มีประมาณนี้อันนี้คือนางรากสดนะครับ จับยัดใส่ กระถาง10เลยนะครับ <laughs> แล้ววันนี้เรามาดูบอนด่างนะครับนี่ครับบอนสีเทพอักษรานะครับก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับสำหรับเทพอักษรา ราคาก็ น่ารักมากนะครับโอ้อันนี้ ป้ายแบบ สวยมากนะครับดูครับ เทพอักษราเป็นบอนกาบนะครับเนาะแล้วก็ นี่ครับบอนสีมั่งมีทรัพย์นะครับสวยนะมั่งมีทรัพย์ครับ สีแดงนะครับ คือเขาจะคล้ายๆปราสาททองแต่อันนี้เป็นใบกลมแน่ ความรู้ก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับก็ไปดูใน YouTube มานั่นแหละ <laughs> นี่เป็นบอนสีชมพูทวีปนะครับโอ้มีหน่อแล้วด้วย มีหน่อแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ส่วนบอนสีนี่ครับณเมืองนนท์นะครับโอ้ป้ายสวยมากณเมืองนนท์ เป็นบอนสี rare item เลยนะครับ ราคาสูงปรี๊ดเลยณเมืองนนท์นะครับ ถ้าด่างเนาะแต่ที่มีเสน่ห์ ชมพูสวยๆคือนี่ครับชินบัญชรนะครับสวยมาก แล้วก็นี่ครับศิลาหุ้มทองด่าง <laughs> คือได้ลุ้นทุกใบอะครับศิลาหุ้มทองต้นเนี่ย ดูครับ ศิลาหุ้มทองด่าง แล้วเท้าหิรัญพนาศูนย์มาอยู่ตรงนี้นะเท้าไม่ใช่หิรัญพนาศูนย์ดิ เท้ากบินพรหม <laughs> อยู่นี่นะครับเนาะเป็นบอนป้ายนะครับ แต่ใบนี้เขียวปีเลย <laughs> แล้วก็นี่ครับเนาะ ยอดมงกุฎด่างนะครับบอนสีด่างเนี่ยสวยนะครับ ไปจริงๆแล้วบอนสีเนี่ยมันสวยทุกต้นแหละดูขนาดมัคควานนี้ยังสวยเลยนะครับ โอ้นี่ครับเนาะเสน่ห์บอนสีผมตื่นเช้ามาผมก็มาดูนะครับ อันนี้มหาเทวีนะครับสวยมากกระดูกดำป้ายชมพู นี่มหาเทวี แล้วก็อันนี้พริกกับเกลือนะครับ อันนี้คือลูกค้าซื้อละ แต่ยังไม่ให้ส่งนะครับ เดี๋ยวรอพี่เขาทักมาแล้วเราค่อยส่งเนาะ นี่เป็น วิจิตรจินดานะครับ สวยครับกระดูกชัดป้ายสวย นี่แหละครับเลี้ยงบอนสีแล้วก็มีบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับที่พร้อมจะแบ่งขายนะครับแต่ ยังไม่รู้ว่าจะขายยังไงนะครับมันยังเล็กยังน้อยอยู่เนาะ เดี๋ยววันนี้เบิดชัยบอนสีก็ แค่นี้แล้วกันนะครับพามาชมบอนสีสวยๆตู้นี้บ้างนะครับหลักๆก็เป็นเทพอักษรานี่แหละ ที่ยังสวยแล้วก็ ตรึงตาตรึงใจอยู่นะครับ <laughs> คือบอนสีเนี่ย มันสนุกจริงนะครับคืออยู่ได้ทั้งวันอ่ะผมไม่อยากคลุกอยู่กับตู้บอนสีไม่อยากไปทำงานเลยนะครับรู้สึกแบบจิตใจมันสงบดีนะครับเนาะ ชอบนะครับเวลาดูเหนื่อยๆก็มาเปิดดูนะครับ เห็นสีสันเห็นการเจริญเติบโตของเขา ที่เราเลี้ยงเขามานะครับมันก็ มีความสุขไปอีกแบบนึงนะครับเนาะวันนี้ เบิดชัยบอนสีลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ